โกโก้งแมนนะครับ วันนี้ตอนเช้า เราเจอกันที่ยอด กุนุงซีริปัตนะครับ กุนุงซีริปัตอยู่ที่ <coughs> อายเวงนะครับ เบตง ยอดเขากุนุงซีริปัตสูง หกร้อยเจ็ด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ยอดนี้นะครับ จุดเด่นของยอดนี้คือเราสามารถที่จะเห็น ทะเลหมอกครับ สามร้อยหกสิบ องศา นั่นหมายความว่าถ้าเราหมุนนะครับ หมุนรอบนะฮะเห็นไหมครับ นี่หมุนให้เห็นเลย สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ หกร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลจึงทำให้เราสามารถที่จะสัมผัสกับ เมฆหมอกหรือว่าทะเลหมอกเนี่ยได้ใกล้ชิดกว่าทางภาคเหนือนะครับ เพราะทางภาคเหนือเนี่ย ภูเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะสูงเป็นพันเมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ จึงทำให้เรามองเห็นเมฆหรือว่าทะเลหมอกเนี่ยไกลๆนะครับ แต่ที่นี่เนี่ยครับเราสัมผัสได้เลย แล้วก็วันนี้เนี่ยโชคดีมากครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ซึ่งเป็นการสร้างเมฆนะฮะ <coughs> วันนี้เราจึงเห็นเมฆเยอะนะครับ แล้วก็ทะเลหมอกเยอะมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้รอฟ้าสางอยู่ครับ ที่นี่ขึ้นมาไม่ยากครับ เดินทางมาไม่ยากเลย มาลงที่อเยเวง แล้วก็เดินขึ้นมาแค่สองชั่วโมง มากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวแสงแรกมาเราถ่ายทำกันอีกทีนึงครับ